สวัสดีสมาชิกแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยขอนำแฟนบอลมวยมาพบกับการคาดการณ์ก่อนเกมการแข่งขันวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของศึกมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่ยังทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนมวยด้วยสำหรับใครที่เป็นสายลุ้นสายเชียร์หาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์นะครับหาที่ออกตัวบังทุนฝากไว้ด้วยนะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาส่งตรงจากเวทีมาให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้ออกตัวบังทุนกันครบจบในที่เดียวมวยพักยกสองสี่ครับเล่นง่ายบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกสองสี่ คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเจอกันกับแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับพิกัดกันไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทมวยจากศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยอคำอินจังหวัดสิงห์บุรี ประเภทนะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับปีนี้สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงวงในมีขวางหน้าแทงต่อยหมัดฟันศอกอันตรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับต้นต้นดีนะครับหนึ่ง สอง สามดีแต่ว่า ท้ายๆไปปลายเจอมวยที่บทบี้หนักๆไปแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่มียุบมีแผ่วล่าสุดนะครับเพิ่งจะแจ้งเกิดเอาชนะแคนชัยพันดักรัตนบุรีเอาไว้ที่รังสิต เมื่อวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับส่วนแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับคู่ปรับเก่ามวยจากศรีสะเกษบ้านเดียวกันซ้อมค่ายมวยพันดักรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ปีนี้สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีเตะหนักต่อยแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองครับ ล่าสุดก็แพ้คะแนนภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเอาไว้ที่รังสิตเมื่อวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ทรงสไตล์คล้ายกันนะครับจังหวะฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนทัศนมุมมองผมนะครับชอบไปที่ภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทได้เปรียบรูปร่างนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะแคนชัยพันดักรัตนบุรีไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันระหว่างเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามเจอกับเทวดาเล็กทอเมืองเถินพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เจมส์ศักดิ์นะครับดาบรันสารคามมวยโคราชยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบู๊สู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับฟันศอกคมวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดชนะน็อกมาสองไฟติดนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกสองยอดธงชัยทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่รังสิตเมื่อวันที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยร้อยสามสิบปอนด์ส่วนคู่ชกครับเทวดาเทวดาเล็กทอเมืองเถิน ดาวรุ่งอนาคตไกลฝีมือดีจากจังหวัดลำปางซ้อมที่ค่ายมวยทอเมืองเถินมวยไทยยิมอายุสิบหกปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลากหลายเหลี่ยมเชิงจัดจ้านตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับวงในไล่แขนกดแขนแทงยัดไส้แรงเหลี่ยมตัวดี ล่าสุดฟอร์มสดมาต่อเนื่องนะครับฟอร์มดีมาต่อเนื่องเพิ่งจะมามีไฟล่าสุดนะครับไปโดนก้าวกระหลัดสอเทียนโพ น็อกในยกที่ยกที่สี่ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่สิบสองมกราคมหกเจ็ดนะครับต่อยไปหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ คู่นี้นะครับแดงได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ส่วนน้ำเงินนะครับเทวดาเล็กได้เปรียบหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว ผมชอบที่เทวดาเล็กทอเมืองเถินนะครับรูปร่างรูปร่างคู่ขี้สูสีแต่หลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าจะชนะเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามครับ คู่ที่สาม นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายเจอกับชันยุทธศักดิ์รุ่งเรือง พิกัดกันเอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เพชรนิรันดร์นะครับมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจากสารคามซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามปีนี้สามสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีเดินสาดแข้งต่อยหมัดแรงมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นกระดูกประสบการณ์สูงนะครับหมัดหนักศอกคมล่าสุดเพิ่งจะแพ้คะแนนให้กับซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าเอาไว้ที่รังสิตเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ครับส่วนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองมวยจากอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานียี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ซ้อมค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้า เป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือดีตั้งรับจับทางดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงอาวุธหลากหลายวงในนะครับมีเหลี่ยมหักแทงดีฟันศอกคมขวางแทงยัดไส้ก็ได้นะครับแต่ตอนหลังนะครับเดินเดินก็ได้ถอยก็เป็นฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับล่าสุดเพิ่งจะชนะคะแนนพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวมาในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เก๋ากับสดนะครับคู่นี้เก๋ากับสดเพชรนิรันดร์ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ส่วนชาญยุทธนะครับได้เปรียบความสดความหนุ่ม คู่นี้ครับมุมมองผมชอบที่ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว ดีกว่าแต่ต่อยที่เวทีรังสิตเน้นลูกชัดเจนเน้นที่อาวุธน่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสาย ไปได้นะครับปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับไปดูไก่ป่าพอวิเศษยิมเจอกันอีกทีกับซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ เจ้าไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับ มวยของทีมงานคนจัดจากขอนแก่นครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นมวยเข่านะครับกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานเปิดเกมเดินหน้าท้าชนเดินเอ่อเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวกดแขน กดแขนตีแรงบู๊ดุดันนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าแล้วก็เคยชนะมาล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะคู่ปรับในไฟนี้แหละครับชนะคะแนนซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าไว้ที่รังสิต เมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ส่วนซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับมวยขอนแก่นบ้านเดียวกันยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบูสู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยล่าสุดแพ้คะแนนไก่ป่าพอวิเศษยิมที่รังสิตครับยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ คู่นี้นะครับคู่นี้มาเจอกันอีกทีมวยบ้านมวยขอนแก่นบ้านเดียวกันนะครับกระดูกประสบการณ์อยู่ที่ไก่ป่าผมชอบที่ไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับจะอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงและกระดูกประสบการณ์ที่ดีกว่าย้ำแค้นเอาชนะซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าไปได้ครับ สองตัวชอบนะครับสองตัวชอบมอบให้แฟนบอลมวยไปลุ้นไปเชียร์ สัปดาห์นี้นะครับตัวแรกให้ไปที่ภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับคู่แรกจะชนะแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับตัวที่สองนะครับให้ไปที่ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบนะครับจะเป็นฝ่ายชนะเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายไปได้ครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยไปด้วยสวัสดีครับ